มีเงินเยอะก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขเต็มร้อย แต่ถ้ามีเงินน้อยอ่ะ ทุกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย รวยก็รวยเกิน ผมคิดว่าทนายในเมืองไทยนี่คือทนายตั้มนะรวยที่สุดเนี่ยถ้าทนายตั้มนะครับออกจากคุกมาเนี่ยเอาทรัพย์สินมาเทียบกันกับอดีตทนายคนนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับทนายตั้มสู้ไม่ได้แน่นอน กราบสวัสดีแมวมาโอดกุ๊กคะเนียทุกทุกท่านสารแนนิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสารแนเรื่องอดีตทนายเก่าที่มีตังโอ้โหเสี่ยงไว้จนลืมหมองนะครับสิบสองล้านท่านผู้ชมที่เคารพครับผมจะขอถามท่านผู้ชม นิดหนึ่งนะครับสมมุติว่านะครับมีคนเก็บของเก่านะครับเขาเก็บตังค์ได้สิบสองล้านแล้วเขาไม่แจ้งตำรวจท่านผู้ชมคือแบบทำมึนน่ะทำตีเนียนนะครับไม่แจ้งตำรวจแล้วก็ทนายคนนี้นะครับเขาจะนึกได้หรือเปล่าเขาจะไปแจ้งความหรือเปล่าว่าเงินของเขาเนี่ยหายไปเพราะว่าโอ้โหนะครับท่านผู้ชมเอ้ยนะครับน้ำรั่วอยู่ชั้นห้าเก็บของลงมาชั้นสี่เห็นของมันแบบคะเลเคขะเอาไปทิ้งมันไม่ใช่เสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมมันเป็นตังค์นะครับตังค์เยอะด้วยนะครับสิบสองล้านพอข่าวนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกอากาศไปโอ้โหทุกแพลตฟอร์มนะครับใต้คอมเมนต์ท่านผู้ชมไปอ่านดูกันแล้วกันประชาชนทั้งประเทศนะครับงงแล้วก็ตั้งข้อสงสัยกันเยอะเขาบอกว่าอะไร มันเป็นไปไม่ได้ impossible เงินสิบสองล้านนะไม่ใช่เงินสิบสองบาทคุณลืมไปได้ยังไงว่าอย่างนั้นเริ่มเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ประมาณ ห้า ปี ถ้ารวมค่าใช้จ่ายจิปาถะนู่นนี่นั่นแต่ละวันเนี่ยอดีตทนายเก่าคนนี้น่าจะมีตังสี่สิบถึงห้าสิบล้านนะผมว่าซุกไว้จนลืมแสดงว่ามีอีกเยอะตรวจสอบเส้นเงินด่วนอย่าคืนนะเจ้าของเงินจริงหรือเปล่ามีพิรุธเพียบเงินตั้งสิบสองล้านทำไมไม่เก็บในธนาคารอุ้ยงงผมเป็นคนที่แบบลืมยากนะเออเงินสิบสองล้านเนี่ยผมไม่ลืมแน่นอนมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ทำไมมาอยู่ห้องเช่าแบบเก่าๆน้ำรั่วเก็บเงินยังไงสายลัดธนาคารยังมีอยู่ว่าอย่างนั้นเออเขาก็บอกอยู่นะครับว่าสายลัดธนาคารนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมันมีหลักฐานอยู่ <laughs> มีเงินมากจนจำไม่ได้เออน่าจะจริงอ่ะห้าปีเนี่ยสิบสองล้านแสดงว่าการลงทุนของทนายคนนี้ลงทุนอะไรทำไมลงทุนแล้วมันมีความเสี่ยงต่ำกำไรเท่าตัวเลยแต่ละปีนี่กำไรบานเบอะรวยแล้วแจกคนจนบ้างนะไม่เชื่อหรอกว่าจะลืมได้คนนี้ก็บอกว่านะครับเงินสิบสองล้านนะครับมัดเป็นก้อนๆเนี่ยก็ได้สิบสองชิ้นก้อนหนึ่งมีน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งล้านเนี่ยมีหนึ่งกิโลกล่องเนี้ยมันต้องมีน้ำหนักสิบสองกิโลเวลายกไปทิ้งมันไม่แปลกมันไม่หนักมือหน่อยเหรอเชื่อก็กินหญ้าเถอะแกะสายรัดออกแล้วขึ้นไปบนตึกใบหยกโปรยลงมาให้ชาวบ้านน่าจะดูสวยงามดีว่าอย่างนั้นนะครับเนาะนี่ก็คือความรู้สึกของชาวเน็ตบางส่วนนะครับแต่ว่ามีเยอะนะครับเป็นล้านๆคอมเมนต์นะครับที่เขาตั้งข้อสงสัยทนายอดีตทนายเก่านายทวีวัฒน์นี่แหละท่านผู้ชมโอ้โห ต่างทุกคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่าสงสัยนะสงสัยเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับไปชมนะครับวินาทีนะครับว่าที่เงินสิบสองล้านนี้นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวนะครับยิงคำถามไปเขามีความรู้สึกอย่างไรถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเชิญครับ
จริง
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า อ่า
ค่ะ
แม่คน
โปร่งใสตรวจสอบเส้นทางการเงินได้
ได้หมดตำรวจแต่ฟังดูตำรวจยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ให้เขาไปทำก่อนให้ให้เป็นหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ
ก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลว่าแบบเงิน
ไม่ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เงินนี้มาได้มาโดยโปร่งใสแน่นอนใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ถูกกฎหมายที่ยืนยันว่าถูกกฎหมาย
มันจะไม่ถูกกฎหมายได้ไงเส้นทางการเงินมาจากแบงก์อ่ะ
พี่คะแล้วหลังจากนี้ถ้าได้เงินคืนแล้วจะเอาเงินเก็บไว้ที่เดิมไหมคะ
เอาแล้วพี่จะเพื่อนรู้หมดแล้วพี่ก็พาไปให้ครอบครัวพี่สิ
เหมือนทางตำรวจบอกว่าอาจจะยังไม่ไม่คืนเงินให้เพราะว่าพี่จะต้องมา
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราต้องให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขา
ปกติเก็บเงินแบบนี้หลายก้อนเลยพี่นอกจากสิบสองล้าน
ไม่ชีวิตก็มีครั้งนี้ครั้งเดียวเลยครับในชีวิตพี่อุตส่าห์เรียนหนังสือมาขนาดนี้
จ้า
ถ้าพี่เกิดเสียหายจากการที่โยงมั่วนะ
ค่ะ
ก็แต่พี่เป็นคนเมตตานะ โอกาสที่จะเอาเรื่องคนไปศาลน้อยนะครับชีวิต โอเคนะครับ
เป็นจังใดล่ะครับท่านผู้ชมที่เคารพมาเรามาทายกันดีกว่านะครับเนาะผมอยากจะทายแฟนคลับท่านผู้ชมที่ชมอยู่บนหน้าจอนี่แหละนะครับท่านใดคิดว่า ทนายทวีวัฒน์นี่นะครับจะได้เงินคืนกดหนึ่งนะครับ แล้วท่านใดนะครับคิดว่าเงินนี้นะครับจะถูกยึดแล้วก็ทนายเนี่ยจะต้องจุดจุดจุด กดสี่แล้วพิมพ์คำว่าเซิงมาใต้คลิปเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญครับเชิญมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นพร้อมๆกันบนหน้าจอแล้วพบกันใหม่นะครับว่าผมจะไปสารแหน่เรื่องอะไรสวัสดีครับ